เจ้าของบ้านหลาย ๆ ท่านเคยสังเกตไหมครับว่าไอ้เส้นดินสอเนี่ยมันคือเส้นอะไร ต้องบอกอย่างนี้ครับ เส้นดินสอเนี่ยคือเส้นที่ทีมงานของผมเนี่ยได้ทำระดับไว้นะครับ ก็คือถ่ายระดับไปที่เสาทุกต้นนะครับ ไปทุกต้นเลยนะครับ แล้วก็ขีดเส้นนี้ไว้ ฉะนั้นระดับเนี่ยมันมีเพื่อที่เวลาวัดระยะของหน้างานนั้นๆนะครับ อย่างเช่นเนี่ยเวลาเราเทพื้นเนี่ย อันนี้เทพื้นไปแล้วนะครับ ก็วัดจากเส้นระดับเนี่ยครับ ลงมาครับ สมมุติตรงเนี้ยลงมาเมตรสิบฉะนั้นตรงอื่นก็ต้องไปเมตรสิบด้วยเช่นกัน จะทำให้การหาระดับพื้นเนี่ยง่ายขึ้นนะครับ และอย่างตัวเนี้ยเรากำลังขึ้นเหล็กที่หัวเสานะครับ เนี่ยเราก็วัดจากตรงเนี้ยขึ้นไปข้างบน สมมุติวัดไป 2 เมตร ฉะนั้นต้นอื่นอ่ะก็วัดจากตรงนี้ขึ้นไป 2 เมตรด้วยเช่นกันนะครับทำให้เราทำงานง่ายขึ้นนะครับ ก็ลองดูนะครับ เวลาเราทำงานควรมีเส้นระดับแบบนี้นะครับ หัวเสาผม ทำไมมีสังกะสีมา แล้วก็มีแบบไม้มาอย่างนี้ คืออย่างนี้ครับเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังก็คือ เวลาผมเอาแบบมาเนี่ย แบบมันยาวที่3 เมตรครับ3 เมตรมันก็จะแค่นี้ครับ ทีเนี้ยผมต้องการระดับหัวเสาของบ้านขึ้นสูงขึ้นไปอีก ผมก็เหล็กนะผมยาวขึ้นอยู่แล้วเพราะเผื่อไว้ตรงนี้แล้ว แล้วผมก็เชื่อมเพจที่หัวเสาก่อนนะครับ เชื่อมเพจที่หัวเสาเพราะว่าเวลาเราวางโครงเหล็กนะครับ วางโครงหลังคาเนี่ย มันจะได้มีพื้นที่ยึดเกาะและเชื่อมได้มากขึ้นนะครับ แล้วก็ช่วยกระจายของแรงของโครงสร้างหลังคาทั้งหมดเนี่ยลงมาที่เสาเต็มๆเลยนะครับ ฉะนั้นหลายๆที่นะครับ ก็ทำแบบนี้นะครับ ผมแนะนำให้ทำแบบนี้นะครับ ก็คือ พอเชื่อมเพจเหล็กเสร็จแล้วเนี่ย เราเทคอนกรีตขึ้นไปให้ยันถึงเพจเหล็กเลยครับใต้เพจเหล็กเลย มันจะช่วยรับน้ำหนักได้ดีมากๆเลยนะครับ ทีนี้วิธีการทำครับ นี่วิธีการทำก็อยู่ที่เทคนิคของแต่ละคนครับว่าจะทำแบบไหนนะครับ แต่ของผมเลือกที่จะใช้ไม้อัดประกอบขึ้นไปแบบนี้ครับ แล้วก็เอาสังกะสี แนบข้างๆแล้วก็เทคอนกรีตเข้าไปไงครับคอนกรีตจะได้เต็มทั้งหมดเลย แบบนี้ครับ นี่เต็มแบบนี้เลย พอเรามีเส้นระดับแบบนี้ชัดเจนแล้วนะครับ การที่เราหาระดับหัวเสาเนี่ยครับ มันก็จะเท่ากันทั้งหมดแล้วครับ เนี่ยครับในทุกๆต้นเลยนะครับ เพราะว่าเราอ้างอิงจากเส้นระดับที่เราขีดไว้นั่นแหละครับ นี่ดูดิครับ หัวเสาเท่ากันหมดเลย เริ่มต้นจากเราวางเพจเหล็กก่อนนะครับทำให้เราทำงานง่ายขึ้นมากๆเลยครับ ลองดูนะครับ ระดับหัวเสาเนี่ยบางทีเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ ถ้าเกิดหัวเสาไม่เท่ากันเนี่ย เพจสูงต่ำไม่เท่ากันเนี่ย หลังคาเอียงได้นะครับ สังเกตที่หัวเสาดีๆนะครับ หลังจากที่ผมดึงระดับจากเส้นที่ขีดไว้นะครับ นี่ทีมงานผมทำระดับหัวเสาเป๊ะเลยนะครับ สังเกตง่ายๆครับ อาเสเนี่ยก็คือเหล็กดำๆที่ทุกท่านเห็นเนี่ยสัมผัสกับหลังเพจพอดีเป๊ะทุกอันเลยนะครับ เนี่ยครับถ้าเกิดเราวางแผนดีนะครับ การทำงานของเราอ่ะมันก็จะง่ายขึ้นมากๆเลยนะครับ ความผิดพลาดก็จะน้อยลงครับ ประโยชน์ของเสาคอนกรีตเสริมเหล็กที่ทุกท่านเห็นเนี่ยนะครับ นอกจากประโยชน์ของเขาเนี่ยจะช่วยเป็นแนวในการก่อผนัง หรือยึดเกาะผนังแล้วนะครับ ประโยชน์หลักๆของเขาคือเนี่ยครับรับโครงหลังคาทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นโครงหลังคาทรงอะไรก็แล้วแต่ต้องตั้งอยู่บนหัวเสาเท่านั้นนะครับ สังเกตไหมครับทุกๆหัวเสาเนี่ยผมเนี่ยเลือกที่จะวางเพจเหล็กเนี่ยครับอย่างอันเนี้ยเสาหน้า8ผมก็วางเพจเหล็กหน้า8เลยครับ ประโยชน์ของเพจเหล็กหัวเสาเนี่ยครับเพื่อที่ให้อาเสเนี่ยครับวางได้เต็มพื้นที่ของเพจเหล็กเลยนะครับ ก็คือหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะเป็นเหล็กเด่มาอย่างเดียวไม่มีเพจหัวเสาเนี่ย ก็แล้วแต่คนทำกันนะครับ ลองดูนะครับ เวลาทำโครงหลังคาถ้าเกิดมีเพจเหล็กหัวเสาเนี่ย บอกได้เลย จะทำให้เราทำงานง่ายมากๆขึ้นเลยนะครับ แล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานได้ดีมากๆ เพราะว่าโครงหลังคาทั้งหมดเนี่ยครับมันจะถ่ายน้ำหนักลงมาที่เพจเหล็ก และเพจเหล็กก็จะกระจายน้ำหนักทุกอย่างลงมาที่หัวเสานะครับ หลักการเขาเป็นประมาณนี้นะครับ เวลาทำโครงหลังคาอย่าลืมให้ช่างใส่เพจเหล็กนะครับ ทุกท่าน